สวัสดีทุกคนนะคะที่กำลังติดตามรับชมทำใจวาไรตี้บายแหลมเจี๊ยบวันนี้โอกาสที่ดีนะคะก็เรามาพบกันอีกครั้งก็มีพลังแรงใจนะคะหลังจากที่ทำความสะอาดครั้งใหญ่ที่บ้านเลยนะคะเรียกว่า Big Cleaning ทำให้วันนี้ได้รับแรงบันดาลใจที่อยากจะมาส่งต่ออะไรดีๆในวันนี้นะคะหลังจากที่ทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่แล้วนะคะรู้สึกแบบโล่งใจมากๆทำให้นะการทำความสะอาดบ้านครั้งนี้ล้างบ้านครั้งนี้ทำให้เกิดแง่คิด ที่ดีๆนะคะก่อนที่ เราจะได้รับพลังดีๆมาสู่จิตสู่ใจของเรามันต้องเกิดการล้างทำความสะอาดแล้วเกิดความโล่งโปร่งสบายความรู้สึกดีๆถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยเรื่องของจิตใจเหมือนกันนะคะนี่อันนี้เจี๊ยบโยงเข้ามานะคะโยงเข้ามาแล้วมันเกี่ยวข้องกันด้วยนะคะเรื่องที่จะทำให้จิตใจของเรานั้นพบเรื่องดีๆนะคะ สิ่งไม่ดีหายไปนะสิ่งไม่ดีจากไปจากชีวิตเราก็เหมือนกับการที่เราเอาของเก่าๆรกๆขยะสกปรก หยักใยขี้ฝุ่นใยแมงมุมอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นอยู่ในบ้านของเราเนี่ยเราเอามันออกไปแล้วนะคะแล้วมันก็จะคงเหลือเขาเรียกความโล่งความว่างเปล่าความมีพื้นที่ที่จะแบบว่านำสิ่งดีๆเข้ามาวางมาจัดมาวางใหม่ เลื่อนใหม่นะเรียกว่าเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรให้มันดีขึ้นนะคะการที่แบบใจของเราจะมีความสุข มีความมั่นคงในจิตใจนะคะก็ได้รับสิ่งดีๆแล้วก็เรื่องราวที่ไม่ดีต่างๆจะหายไปจากเราเราต้อง big cleaning นะคะ big cleaning นะจิตใจของเราครั้งใหญ่เหมือนกันนะคะเจี๊ยบก็จะบอกว่าวิธีการที่จะทำความสะอาดจิตใจของเรานะคะพัฒนาจิตให้ดีขึ้นครั้งใหญ่นั้นทำยังไงนั่นก็คือนะคะสิ่งที่เคยทำแล้วก็ได้แนะนำเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็คนที่รักหลายๆคนให้ทำนะเรื่องของการขอขมากรรมหรือการขออโหสิกรรมนะครั้งใหญ่ต่อเจ้ากรรมนายเวรนะคะคุณจะทำในวันพระก็ได้นะทำวันไหนก็ได้ทำบ่อยๆยิ่งดีการขอขมากรรมการขออโหสิกรรมเป็นการที่เรียกว่าชำระล้าง สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ชั่วในดวงใจขจัดออกไปนะคะแล้วเพื่อที่จะทำให้จิตใจของเรานั้นมันโล่งมันโปร่งเอาขยะออกไปแล้วแล้วก็จะได้นำสิ่งดีๆเข้ามาสู่จิตสู่ใจของเราได้พบสิ่งดีๆนะเรื่องราวดีๆในชีวิตบทในการที่จะขอขมากรรมนะครั้งใหญ่นะในวันนี้เจี๊ยบก็ขออนุญาตหยิบยกนะคะจากนะคะบทของแม่ชีบงกชนะคะดินแดนมหามงคลนะคะซึ่งเจี๊ยบก็ ได้รับความเมตตาก็ได้นำมารวบรวมเอาไว้นะคะเป็นหนังสือพิธีกรรมของเราด้วยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เจี๊ยบก็จะอ่านให้ฟัง สามารถที่จะมาเปิดฟังคลิปนี้ซ้ำได้ หรือถ้าหากว่าใครสนใจอยากจะมีเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆนะคะ ที่แบบคือเก็บเอาไว้ใช้หยิบมาใช้ในวันไหนก็ได้อยู่กับตัวเราไปตลอดอยู่กับบ้านเราตลอดนะคะ ก็แนะนำให้นะคะหนังสือพิธีกรรมโบราณนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้ให้ทุกๆคนฟังแล้วฟังตามนะคะ และทำการขอขมากรรมไปพร้อมๆกันเลยนะคะคุณสามารถที่จะทำวันพระนะคะ ต่อหน้าหิ้งพระนะคะ หรือว่าสะดวก ที่ไหนอย่างไรขอให้จิตตั้งมั่นเท่านั้นจิตตั้งมั่นในการที่จะขอขมากรรมนะคะเท่านั้นนะจะเกิดผลสำเร็จ นะคะ แน่นอน อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้าขอน้อมจิต อัญเชิญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์ เทพเทวาทั้งหลาย เจ้ากรรมและนายเวรทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย เทพเทวาทั้งหลาย โปรดลงมาเป็นสักขีพยานในการขอขมากรรมใหญ่ในครั้งนี้ ขอให้ทุกท่านได้รับผลบุญในครั้งนี้ของข้าพเจ้า ขอให้ทุกท่าน มาร่วมกันอนุโมทนาผลบุญนี้ เพื่อให้สิ้นอาสวะกิเลส และสิ่งชั่วในดวงใจ ทั้งปวง ขอให้ท่านทั้งหลายได้รับบุญกุศลในครั้งนี้พร้อมกันเทอญ ลูกน้อมเปิดใจไขกรรมออก ลูกขอนอบน้อม พร้อมเทียนเหนือเศียรเกล้า เพื่อก้มกราบขอขมา กราบลาโทษ กราบบูชาสักการะ กราบอนุโมทนา กราบสาธุการ แด่คุณพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ คุณพระธรรมเจ้าทุกๆพระองค์ คุณพระอริยสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์ คุณพระบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ และผู้มีพระคุณทุกๆท่าน ลูกทั้งหลาย ขอน้อมเปิดใจไขกรรมที่ทำมา เพื่อขอขมากรรมใหญ่ในชีวิต ลูกเคยล่วงเกินด้วยกาย วาจาใจ ต่อคุณพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ต่อคุณพระธรรมเจ้าทุกๆพระองค์ ต่อคุณพระอริยสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์ ทั้งเคยล่วงเกินต่อพระภิกษุสงฆ์ พระสมมุติสงฆ์ ท่านสามเณร ทั้งแม่ชี แม่พราหมณ์ พ่อพราหมณ์ และนักบวชทั่วโลก ทั้งเจตนาและรู้เท่าไม่ถึงการ แต่การก่อนจนถึงวันนี้ ลูกเคยละเมิดคำสอนโอวาทของบิดามารดา ผู้ให้เลือดเนื้อและชีวิต เคยถกเถียงต่อปากต่อคำ อันทำให้พ่อแม่เสียใจ เสียขวัญ เสียน้ำตา เสียกำลังใจ เพราะการกระทำอันผิดแนวของการเป็นลูกที่ดีของท่าน แต่การก่อนจนถึงวันนี้ ซึ่งการทำให้ท่านผิดหวังในตัวลูก เท่ากับเป็นการฆ่าบั่นทอนชีวิตพ่อแม่ทีละน้อยทีละน้อย ซึ่งเป็นบาปมหันต์แท้ อาจเป็นผลให้ผลักต้านกั้นทางพระนิพพาน ลูกเคยล่วงเกินคุณครูบาอาจารย์ ทั้งผู้เคยมีพระคุณ และมีอุปการะคุณ โดยการกระทำตัวผิดทาง ไม่เอาคำสอนโอวาทท่านมาปฏิบัติ เสียแรงที่ท่านพร่ำสอนด้วยใจห่วงใย ด้วยใจรักเมตตา ลูกเคยทำลายล้างคำสอนท่านที่หวังดี แต่การก่อนจนถึงวันนี้ ลูกเคยล่วงเกินทุกๆท่านในภูมิจิตแห่งพระนิพพาน ภูมิจิตแห่งพรหมโลก ภูมิจิตแห่งเทวโลก แห่งมนุษย์โลก ภูมิจิตแห่งเดรัจฉานโลก ภูมิจิตแห่งวิญญาณโลก ล่วงเกินต่อปูชนียสถานแดนธรรมในโลก ทั้งเจตนาและมิได้เจตนา รู้เท่าไม่ถึงการ แต่การก่อนจนถึงวันนี้ ลูกเคยแสดงความหยาบกระด้าง หรือใช้กำลัง โทสะรุนแรง ตบตี ต่อยชกลูกหลาน หรือสามีภรรยาอย่างขาดสติ ขาดคุณค่าของมนุษย์ ทำตนดุจเดรัจฉาน ลูกเป็นผู้โง่เขลา เมาหลงในอารมณ์ของตน แต่การก่อนถึงวันนี้ ลูกเคยผิดพลาด มัวหมอง ด่างพร้อย รอยมลทินในศีลกาย ศีลวาจา ศีลใจ ทั้งผิดสัจจะที่ตั้งใจ บางข้อบางประการ บางโอกาส แต่การก่อนถึงวันนี้ ลูกเคยแสดงออกทางสายตา ใบหน้าว่าโกรธเคือง อาฆาต พยาบาท ทั้งเคยสาปแช่งจองเวร ทั้งอิจฉาริษยา ทั้งนินทาใส่ร้ายผู้อื่น และเคยปั้นโยนความผิดให้ผู้อื่น โดยไม่เป็นความจริงเลยแต่การก่อนถึงวันนี้ ลูกเคยแสดงความไม่บริสุทธิ์ทางกาย วาจา ใจต่อผู้อื่น ทั้งต่อหน้าและลับหลัง แต่กาลก่อนถึงวันนี้ ลูกเคยแสดงอาการกระทบกระแทกใส่หมู่คณะ หรือผู้อยู่ในครัวเรือน โดยเจตนา จากโทสะโมหะอันผิดทาง แต่กาลก่อนจนถึงวันนี้ ลูกขอนอบน้อมขอขมาใหญ่ในชีวิต วันนี้ ลูกทั้งหลายขอนอบน้อมโอบอุ้มเทียนทิพย์ เทียนมหามงคล เทียนทอง เทียนมหากุศล เทียนธรรม ดับทุกข์ทั้งสิ้น เพื่อกราบขอขมา กราบลาโทษทั้งปวง ลูกทั้งหลายขอนอบน้อมก้มกราบฝ่าพระบาทพระศาสดาทุกๆพระองค์ ขอพระองค์ทรงได้โปรดรับรู้เป็นสักขีพยาน เป็นพระประธานในการน้อมใจขอขมาใหญ่ในชีวิตลูกเถิด ขอเดชแห่งคุณพระ พร้อมทั้งพลังมหาบารมีของโลก พร้อมทั้งพลังบารมีของลูกๆที่ร่วมใจบำเพ็ญบารมีวันนี้ จงเกิดอานุภาพ ให้กายลูกเกิดใหม่ ได้มีกายเป็นธรรมมหากุศล วาจาลูกเกิดใหม่ ได้มีวาจาเป็นธรรมมหามงคล แด่ตนและผู้อื่น ได้ดวงจิตที่เกิดใหม่ ได้ดวงใจที่เป็นทิพย์ในธรรมตลอดกาล พระพุทธบิดาเจ้าขา ลูกๆทั้งหลาย ได้สำนึกตรึกเห็นชัดในความผิดพลาด บกพร่อง มัวหมองของตนเอง พร้อมทั้งเริ่มเข้าใจในพุทธโอวาทของพระพุทธบิดา ว่าการกระทำแสดงออกทางกาย วาจา ใจ สามประการของตนไม่ว่าจะแสดงออกทางชั่วหรือดี มีคุณหรือให้โทษมากน้อยสักปานใด เจตนาอกุศลหรือมหากุศล นั่นคือผลตนเองจะได้รับเสวยเองทุกประการ ไม่ใช่ผู้อื่นเป็นผู้รับผลตนเอง จะได้รับเต็มบริบูรณ์ทุกประการ รับเสวยเองตลอดกัปตลอดกาล เมื่อลูกๆทั้งหลาย เริ่มเกิดแสงสว่างแห่งธรรมอันดุจดวงประทีปแก้วมณีโชติ ได้รุ่งโรจน์ในกายวาจาใจลูกพอสมควร ลูกได้พิจารณาถึงตนเองเด่นชัดในความมั่วคิดชั่วร้าย เห็นแจ้งขัดในความผิดพลาดบกพร่องมัวหมองทั้งปวง ลูกได้กล่าวระบายความในใจไขกำออก บอกมหาชนคนทั้งหลายทั่วฟ้าดิน ลูกทั้งหลายเกรงกลัวต่อบาปกรรมอันนำสู่ทะเลเพลิงที่ทุกข์ทรมาน นานแสนนานเป็นล้านกัป จะหาสุขสมหวังไม่ได้เลย เพราะได้เคยสร้างอกุศลมลทินโทษดังกล่าวแล้ว โดยหลงผิดคิดว่าตนเป็นคนเก่ง คนดี มีอำนาจ การแสดงออกดังกล่าวเป็นการแสดงออกถึงความมืดบอดโง่เขลา เบาปัญญา อย่างน่าสลดแท้ เป็นการลดค่าไร้ค่าของการเป็นมนุษย์อย่างยิ่ง ข้อสำคัญเป็นการล่วงเกินอย่างรุนแรงมหันต์ต่อพระพุทธองค์ เพราะไม่เคารพเชื่อฟังในพุทธโอวาท คำสอนอันเปี่ยมล้นด้วยพระมหาเมตตาอันบริสุทธิ์ ที่ทรงมีอานุภาพกว้างใหญ่มหาศาล อย่างไม่มีประมาณ มิได้เอาแต่สุขส่วนพระองค์เอง เสียสละพลีชีพเพื่อโปรดเวไนยสัตว์ทั้งโลกด้วยชีวิตของพระองค์เองโดยแท้ปานนั้น ลูกๆทั้งหลายยังมองไม่ค่อยเห็นถึงคุณค่าอันมหาศาลของพระองค์ที่ทรงพระเมตตา วางแนวทางธรรมให้พ้นทุกข์หนีภัยทั้งปวงไว้ให้ลูกๆ ด้วยน้ำพระทัยใสบริสุทธิ์ พระองค์ให้ด้วยชีวิต ให้ด้วยจิตใจ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนจากลูกๆเลย เมื่อพระพุทธองค์ยังทรงพระชนอยู่ แม้พระองค์จะมีวัยชราภาพถึง 80 พระชันษา พระองค์ยังทรงเสด็จพระราชดำเนิน โปรดเวไนยสัตว์ทั้งหลาย ด้วยเท้าเปล่าตลอดกาล ตลอดสาย และยังทรงอุทิศชีวิตโปรดสาวก จนลมปราณสุดท้าย พระองค์ทรงให้ความสงบ สะอาด สว่างแด่โลกและมหาชนทั่วโลก น้ำพระทัยของพระองค์ดุจห้วงมหรรณพโดยแท้ ลูกๆทั้งหลาย ขอถึงฝ่าพระบาทของพระองค์ ด้วยเศียรเกล้า ตลอดกาลและนานเทอญ ท่านแม่ชีบงกชนะคะ สิทธิพลแดนมหามงคล อำเภอไทรโยคนะคะ จังหวัดกาญจนบุรี ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นบทกล่าวคำขอขมากรรมใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ที่เท่าที่เจี๊ยบเคยอ่าน บทขอขมากรรมไหนๆมา แล้วซึ่งเจี๊ยบอ่านไปแล้วขนลุกขนชันไปตลอดนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบ เรียกว่า จิตใต้สำนึกของเรานะคะจิตสำนึกของเราเนี่ยได้รับได้ฟังเสียงของตัวเองได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะแล้วก็จิตเนี่ยค่ะจดจำนะคะ โปรแกรมแล้วนะคะว่าต่อไปนี้นะคะเราจะตั้งใจชำระล้างขัดเกลาสิ่งไม่ดีออกจากจิตใจของเราออกจากดวงจิตดวงใจสิ่งชั่วในดวงใจของเราทั้งหลายทั้งปวงความผิดความบาป ทั้งหลายทั้งปวงที่ได้เคยกระทำมาบัดนี้นะจิตสำนึกแล้วสำนึกในความผิดทั้งหลายทั้งปวงและก็นะคะ จะตั้งใจเพียรทำความดีนะเพียรชำระล้างขัดเกลาจิตใจเพียรปฏิบัติเพียรภาวนานะคะทุกท่านจะทำด้วยวิธีไหนก็ได้นะคะตามที่ใจตัวเองศรัทธานะคะ ตามที่ถนัดนะมันมีหลายวิธีมากๆเลยนะคะแล้วก็ หลังจากที่ทุกคนจะทำความดีอะไรให้มันสำเร็จแล้วก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามานั้นน่ะต้องชำระล้าง สิ่งไม่ดีออกไปก่อนนะคะไม่ใช่ว่าสิ่งไม่ดีก็ทำนะ นะคะขอขมากรรมก็ขอขมานะอันนั้นมันก็จะไม่ได้ผลอันนี้คือเขาเรียกว่าทำดีนะไม่ได้ดีถ้าใครยังบ่นว่าทำดีแล้วยังไม่ได้ดีทำบุญแล้วยังไม่ได้คุณ ทำคุณบูชาโทษ ทำดีแล้วทำไมยังได้รับผลที่มันแย่อยู่นะตรงเนี้ยจะหมดข้อสงสัยไปในทันทีเมื่อคุณชำระล้างขัดเกลาสำนึกบาปบุญคุณโทษที่เราได้ก่อกรรมมานะคะบทขอขมากรรมนะแต่ละข้อแต่ละบรรทัดเนี่ยบอกชัดละเอียดมากว่าเราเคยทำกรรมอะไรไว้ในขณะที่ขอขมากรรมแล้วเราจะนึกภาพเห็นภาพตัวเองด้วยซ้ำนะว่าที่ผ่านมาเคยทำอย่างนี้จริงๆมันทำให้เห็นตัวเองชัดเจนแล้วมันเริ่มรู้สึกว่าต่อไปนี้เราจะต้องเอาใหม่นะตั้งสติใหม่นะเพียร พัฒนาตัวเองพัฒนาจิตใจของเราทำให้นะเป็นคนที่มีสติมีการสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจมากขึ้นนะคะจะคิดอะไรก็ต้องระมัดระวังก็หวังว่าวันนี้จะเป็นคลิปที่ดีมากๆนะที่จะทำให้ชีวิตทุกคนนะเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคะร้ายกลายเป็นดีชีวิตก็จะพบอะไรใหม่ๆสดใสนะ Big Cleaning บ้านแล้วก็อย่าลืม Big Cleaning ใจของเราด้วยนะคะและพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะคะขอขอบคุณทุกคนที่กดแชร์แล้วก็มาเป็นเพื่อนกันถ้าหากว่าสิ่งใดที่เจี๊ยบได้กระทำล่วงเกินต่อใครนะคะด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจนะเจี๊ยบขอขมาด้วยณที่นี้เลยนะคะที่แบบบางครั้งอาจจะมีอัดคลิปแล้ว อาจจะเผลอพูดหรือทำอะไรที่ไม่ถูกใจทำให้ไม่พอใจนะคะก็ขอให้ยกโทษนะคะอโหสิกรรมให้กับเจี๊ยบด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ